สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีส้มผักนะครับ มาแนะนำนะครับ คั้นส้มผักนะครับ ก็มีกะหล่ำนะครับ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำข้าวเหนียวนะครับ ต้มเอาแต่น้ำมันนะครับ ต้มให้มันเดือดๆ เนาะ เอาไว้แต่น้ำนะครับ นี่เราก็มาล้างผักนะครับ อันนี้กะหล่ำครับ ล้างกะหล่ำให้สะอาด สามสี่น้ำให้มันสะอาดซะก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดครับผม ล้างแล้วนะครับผม จะใส่สามอย่างนะครับ กะหล่ำแน่นะครับ แล้วก็อิหยังละอีก นี่กะหล่ำล้างทันได้แล้วอยู่ครับ <laughs> กะหล่ำล้างหลายน้ำ เพราะว่าเราแกะๆ ออกมาทีละอันนี้นะครับ เพราะว่าอันที่สองมานะครับ นี่ผักกาดหินนะครับ ปกติแล้วเขาจะใส่ผักกาดตีนหมีเนาะครับเนาะ นี่ผักกาดหินกับอันหัวหอมครับ นี่หัวหอมครับ ล้างใส่นำกันนะครับ เวลาเราคั้น เราต้องคั้นทีละอย่างเด้ครับ บ่ได้คั้นใส่นำกันนะครับ อันดับแรกให้ล้างให้สะอาดนี่ครับ ได้กะหล่ำมาแล้วนะครับ ได้สองอันนี้ล่ะ สองหม้อพู้น พู้นครับ แนวจะคั้นในมื้อนี้ โอ้ มานี่ เกลือครับ เกลือ เกลือที่แรกนี่เราจะใส่จัก 2 กำนะครับ นี่ โรยๆๆ นะครับ โรยๆ แล้วก็คั้นนะครับ ตอนคั้นนี่ก็ใส่ถุงมือครับ สะอาดปานหยังครับพี่น้อง แต่ว่าพอดีบ่ค่อยสะดวกปานใด เพราะว่าผมจะคั้นนำ ถ่ายวิดีโอนำครับ บ่มีคนนี่ บ่มีคนมาถ่ายให้นะครับ นี่ สินะพี่น้อง คั้นนี่จนว่าให้ละเอียด บ่แม่นคั้น อย่าคั้นให้มันอันนี้แฮง แหลกแฮง เพราะว่ามันจะมุ่นเนาะครับ กะหล่ำมันจะกรอบนะ แต่ว่าผมก็คั้นเกือบมุ่น เมียจนไห้พี่น้อง ธรรมดาจะคั้นบ่ให้มุ่นแฮงนะครับ นี่ บ่ต้องให้มันมุ่นแฮงปานใด แต่ผมก็คั้นคักโพดเนาะ ครับ คั้น คั้นครับ ประมาณนี้นะ นี่ก็คั้นคนละเทื่อครับ หัวหอมพี่น้อง นี่หัวหอมเด้ ซอยๆ ตามความยาว แล้วแต่สะดวกนะครับ เสียงอิหยังเนาะ วีบ่ วีบ่ บาดนี้พี่น้อง อ่ะ ทางนี้ก็ถ่ายวิดีโอไป อันนี้ผักกาดอันหินครับ ผักกาดหินกินกับป่นเนาะ บ่แม่นผักกาดตีนหมีครับพี่น้อง นี่คั้น ล้างๆ คั้นคนละเทื่อครับ เอาเกลือใส่คือกันนะครับ เกลือประมาณกำมือหนึ่งนี่แหละครับ ใส่บ่หลายนะครับ ค่อยคั้นไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้องเนาะ นี่นะ ใส่ช้อนหนึ่งนี่ล่ะ จั่งสิบ่เค็มแฮงนะครับ แต่ว่าเราต้องล้างออกอยู่แล้วตัวนี้ เพราะว่าผักกาดกับหัวหอมนี่มันจะมีกลิ่นแหน่นะครับ กลิ่นหืนเนาะ เราต้องคั้นแบบว่าให้กลิ่นหืนมันออกนะครับ พู้นเกลือใส่เลยครับ บ่ต้องย้านเค็ม ใส่หลายเติบ เกลือเม็ดน้อยๆ นี่แฮ่งเค็มดีนะครับพี่น้อง คั้นบาด บุ้ย บ่จักถ่ายนำ บ่จักคั้นนำ มันบ่สะดวกปานใดนะครับ แต่ว่าสะอาดอยู่ครับพี่น้อง ใส่ถุงมือ ถุงมืออันบ่มีครับ เอาถุงนี่ล่ะใส่นี่ครับ
นะครับ
คั้นแล้วบ่รวม
ถอยๆ นี่เบิ่ง
ต้นคั้นแล้วนะครับ เป็นกะหล่ำเนาะ
ถอยๆ เบิ่งห้วย
เอาไฟเรามาเบิ่ง นี่ครับ คั้นแล้วนะครับ
เทรวมกันพี่น้อง
เทใส่กันครับบาดนี้ บ่จักหัวหอม บ่จักผักกาด
เกลือครับ เกลือช้อนหนึ่งก็พอครับ
ครับพี่น้อง เป็นหยังล่ะต่อ
ช้อนหนึ่งครับ มันสิบ่เค็ม
นี่โรยเกลือประมาณช้อนหนึ่งก็พอครับ มันสิเค็มแฮงนะครับ เติมผงนัวนิดนึงครับ
ผงนัวนะครับ นิดนึงนะครับเนาะ
นี่เรียบร้อยแล้ว คั้นในบาดนี้พี่น้อง นี่อย่าใส่หลายครับ เพิ่มความแซ่บนี่เลย จุดความแซ่บตรงนี้ครับ นี่ ช้อน ครึ่งช้อนครับ ช้อนน้อยๆ เทน้ำข้าว อิหยังล่ะ น้ำข้าวต้มเป็นข้าวเหนียวนะครับ นี่ แต่เก่าผมบ่เคยเฮ็ดนะ ทุกเทื่อเอาข้าวเหนียวใส่เลย คั้นใส่เลย แต่ว่านี่สูตร เห็นเขาเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับ คั้นเลยบัดนี้ บ่ต้องคั้นแฮงนะครับ เพราะเฮาล้างออกแล้วเนาะ คั้นเพราะมันเข้ากันนะครับ คั้นเข้ากันแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากเข้าแล้ว ใส่สองกระปุกเลยครับ มื้อที่สองน่าจะกินได้ครับ แซ่บๆ อุ้ย กินกับป่นนะครับเนาะ คั้นส้มผักกาด กะหล่ำ ปิดปึ๊บ เรียบร้อยครับ แซ่บๆ นำกันเลย